เตือนใจไว้ทุกคน สร้างกุศลยังไม่สาย ทำบุญแล้วโอ้สบาย ทั้งหญิงชายขอเชิญชวน
ร่วมสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ร่วมใจสามัคคี 1 ปีมีครั้งเดียว ขอเชิญทุกท่านผู้มีจิตศรัทธาใฝ่ในบุญ ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ทอดถวาย ณ วัดนกเขาเปล้า ตำบลเพนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี กองละ 599 บาท กองละ 599 บาท กำหนดการ ตรงกับวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 ตั้งองค์กฐินที่ศาลาวัดนกเขาเปล้า วันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2567 เวลา 12 นาฬิกา ถวายกฐิน ขอเชิญทุกท่านผู้มีจิตศรัทธาในบุญใหญ่มหากุศล แจ้งความประสงค์ร่วมบุญกฐินกองละ 599 บาท หรือจะเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ที่เบอร์โทร 098 407 1714 098 407 1714 อย่าลืมออกมาร่วมต้อนรับกฐินงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ ได้ทั้งความสนุก ได้ทั้งบุญกุศล ที่ลานวัดนกเขาเปล้า ประธานฝ่ายสงฆ์ได้แก่พระอธิการบุญเลิศ สุเมโธ เจ้าอาวาสวัดนกเขาเปล้า ประธานฝ่ายฆราวาสได้แก่ครอบครัวแคนตาลุป พร้อมด้วยผู้นำหมู่บ้าน กรรมการวัด และชาวบ้านนกเขาเปล้าทุกท่าน ร่วมใจสามัคคี สร้างความดีให้แก่วัด วันที่ 2 ที่ 3 พฤศจิกายน 2567 แล้วมาพบกันที่วัดนกเขาเปล้า ตำบลเพนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี
ปีนี้ท่านมีนัด ไปที่วัดกันวันไหน ญาติมิตรร่วมจิตใจ บอกบุญไปทั่วถึงกัน วัดเล็กหรือวัดใหญ่ ใกล้วัดไหนไปวัดนั้น ได้บุญเช่นเดียวกัน อย่าแบ่งชั้นช่วยอุ้มชู ร่วมใจใฝ่กุศล ทุกตำบลที่ท่านอยู่ ช่วยกันเหลียวแลดูว่าพระอยู่กันอย่างไร ขาดเหลือต้องเจือจุน ร่วมทำบุญกันทั่วไป อบรมบ่มจิตใจ พระสอนให้เราทำดี เตือนใจไว้ทุกคน สร้างกุศลยังไม่สาย ทำบุญแล้วโอ้สบาย ทั้งหญิงชายขอเชิญชวน